สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะ อ๋อเถื่อนหลังนี้ก็บ่ ตั้งแต่งานอยู่ ส่วนมากบ้านเฮากะเฮ็ดแล้วก็ไปกรุงเทพกรุงไทยนะคะ อันนี้ก็ขายมันนะ ราคามันวันนี้นะคะ โรง รับมันนะคะ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆบ้านเฮาค่ะพี่น้องคะจักสิเฮ็ดหยังเนาะ อยากกินน้ำมากเลยตอนนี้หิวน้ำอ่ะ จอดร้านค้าก่อน สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะ วันนี้ก็จะมาเยี่ยมทีมงานในโพธินะคะ อันนี้ทางไปเส้นทางอีกทางหนึ่งนะคะ จะไปเยี่ยมในโพธินะคะทุกคน ตอนนี้พอรู้จักและเส้นทางนะคะ เส้นทางแต่ละที่นี่มันซับซ้อนนะคะ ทุกคน เราต้องจำทางให้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นทางแบบไม่มีป้ายไม่มีอะไรเนาะนี่ไง อะไรเนี่ย ชุมชนดอกไม้ทิพย์ บ้านนาล้อมนะคะ อันนี้ร้านขายปั่น แต่ก่อนขายก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็ขายนมขายน้ำปั่นแล้วเลิกขายแล้วค่ะ ทุกคนไม่รู้จะขายให้ใครเนาะบางทีก็ได้ อันนี้ห่างจากอ่า ถนนใหญ่หรือว่าอำเภอเมืองนะเป็นสิบกว่ากิโลนะคะ คือไกลมากนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ แต่ในโพธินะคะ ก็เลือกที่ แล้วก็ เอฟ ซี ก็เลือกที่จะทำที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ไกลมากนะคะ บ้านนาล้อมอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ คือตอนนี้ก็กำลังจะไปหานายโพธิแต่ไม่ได้บอกเขานะคะ ว่าเราจะมานะ เราเซอร์ไพรส์เขานะ ก่อนที่จะเซอร์ไพรส์คือขออนุญาตกินน้ำก่อนหิวน้ำมากเลย นะคะ ร้านค้ามีสองแห่งนะคะ เดี๋ยวจอดซื้อน้ำก่อน โอ้ย เราจะถึงร้านค้าองค์กรบริหารส่วนตำบลนะคะ โอเค ซื้อน้ำก่อน นะคะ ได้แล้ว ได้น้ำมานะคะ ของยังไม่ได้แจกเลยอะไปแต่ละบ้านไม่เจอคนเลยนะคะ ไปก่อนเซอร์ไพรส์ โอ้มีรถอะไรเนี่ย องค์กรบริหารส่วนจังหวัดนะ มาถึงที่นี่นะคะ เมื่อกี้ก็แวะซื้อสปอนเซอร์นะคะ ให้นายพุทธิแล้วก็คนบ้าเห็ดแล้วก็ อ่า คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะ บ้านเขาอยู่ไม่ไกลจากตรงแถวนี้แล้วค่ะ มาร้านค้าผม ยายๆ อันนี้บ้านใครอะตรงกระต๊อบเนี่ยไม่รู้เลยเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เออบ้านเขาอยู่ตรงไหนวะ หรือว่าบ้านหลังนี้วะ โอเค น่าจะมาถูกเลยนะแต่ เราหลงทางมากกว่าเนี่ย อืมบ้านหลังนี้ บ้านน้องโมจิอยู่ตรงนั้นแม่นบ่าวยาย ตรงนั้นใช่ไหม ยายไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะใช่ตรงนั้นหรือเปล่า เออบ้านหลังนี้ทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะแวะ เออหรือไม่ใช่วะ เราก็หลงหน้าหลงหลังนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่บ้านหลังนี้ไหม ต้องดูก่อน ไม่ใช่เอ้ย ไม่ได้มานานคอยก็ลืมนะ น่าจะใช่หรือเปล่า อ้าวไหนละรถในบุที่อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นุ้ยมาผิด <laughs> มาผิดบ้านเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้มัวแต่มองนะคะปกติก็ไม่ค่อยมีรถนะ รถปี๊ดใส่นะคะ อันนี้ไม่ใช่น่าจะเป็นบ้านบ่าวโสดนะคะนี่ โอ้ย น่าจะเป็นฝั่งนี้แหละค่ะเดี๋ยวดูกัน ถามยายก็ไม่รู้เรื่องสักหน่อย อ่ะเดินไป หาจนเจอแล้วค่ะเซอร์ไพรส์นะคะ อยู่แถวนี้แหละไม่ไกลหรอก ก็เคยมาอยู่แต่มันก็หลงหลงลืมลืมเนาะ โอ้บ้านยาย อยู่แถวนี้แหละค่ะแน่นอนมั่นใจ แน่น่าจะใช่แถวนี้แน่ๆ ผู้เฒ่าผู้แก่ หมู่บ้าน บ้านแต่ละหลังนะคะ อยู่แถวนี้แหละ แถวไหนนอ บ้านใหญ่พอสมควรนะเนี่ย นี่ไงจำได้แล้วนะคะ นี่ไงถึงแล้วเรามาแบบเซอร์ไพรส์มากเลยอะ แล้วแล้วฟ้าวเลี้ยวยาย ฮัลโหลฮัลโหล เพื่อจะถึงก็ตามหาเส้นทางไอ้เอ้ย <laughs> นี่นะคะ ไปเห็นอย่างกันเยอะ เพื่อจะมาถึงนี่ค่อยหลงทางมาสิบแปดรอบ ไปทางนี้ไปไปทางคนละเส้นทางกันอะ หลงทางมากเลยกว่าจะถึงเนี่ย โอ้
มาดามจะไปทางไหนเมื่อกี้นี่
ไปทางอ่าวัดลาดแล้วคันนี้มันก็ไปเรื่อยๆนะ
เจะลืมบอกพาไปเมื่อนั้นน่ะ
ป้ามันไปคนละเส้นทาง
โอ้ลืมแม่นบ่
แม่นไม่ไม่ไม่ใช่ลืมคือทางนี้เราไม่เคยไป
ก็เลยกลับไปกลับมาอยู่ โอ้
คันนี้ก็หลงทางถามไปทั่วที่ไปถึงหอดโน่นหอไปตีกัน โอ้ยหลายมองมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้
มาดามบุกมาเยี่ยมมายามนะพี่น้องเอ้ยหลงทางว่าซั่น
อันนี้บ้านนาล้อม ค่ะ ใช่
ลงทางเนาะ
ปอลงทางเอาสันเจิดหน้าเจิดหลังอยู่ผู้เดียว
เจิดไปเจิดมาอยู่โคโน่นลุงเรื่องเลย
เฮ้ย
เนาะลงไปลงมาปันไป
โอ้ยเอ้ย
โพอยู่สำนักสงฆ์โนนลุงเรื่องได้เป็นดีได้
อันนั้นเป็นเรื่องปกติไปทุกวันน่ะ
เออไม่ไม่ได้เจอไปทางโน้นเนาะ
ใช่
อ่าไปไหนมาอย่างไรขึ้นได้มาทางนี้ปะนี่
อ้าวก็จะมาเยี่ยมไงแต่ไม่ได้บอกใค้รไว้
โอ ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
ใช่ พอดีไปเยี่ยมหลายบ้านอยู่
เออ
มันก็เลยหลงทางแน่ไปคนละเส้นทางกันนะคะ
ครับ
ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีไปแล้วเนาะ
เออเอา
หลงหลงลืมลืมไหม
จังไดเดินมาดามอาการเป็นจังไดนี่
ฮะ อากาศ
บ่ได้นอนบ่ได้นอนข่อยเบิ่งแล้ว
เออ
เอ้ย
อาการนะบ่ได้นอน
อาการ
นอน อันนี้
โอ้มีสปอนเซอร์
อันนี้วันนี้มีไม่เยอะนะ
เอออะรับมอบ
แบ่งกันกินเด้อ
ครับผม
คนให้กินน้ำเปล่าพอ
ขอบคุณครับ
อยู่บ้านนู่นแหละโพธิคือกันละ
มาดามเมืองโพมาเยี่ยมมายามนะพี่น้องเอ้ย
โอ้
คนไปอยู่
สุดยอดเลยคนนี้
เครื่องดื่มโอ้กำลังเหงื่อออกพอดีเลย
เลาะแจกอาหารมา
หากินเลยค่ะ
เออ
อาหารหมูของ
ส่วนคอย
ขออนุญาตสดเลยเด้อ
เราไป
เชิญค่ะเชิญ
เออ
ส่วนคอยน้ำเปล่า
เอาไว้คุณพ่อ
แม่กินข้าว
ไปตั้งแต่
พ่อเมาไงคุณ
นะ
น่าจะไปตั้งแต่สิบโมงนะมา
พ่อ
คุณพ่อ
ถึงนี่กี่โมงอะสิบเอ็ดโมงบะ
จิบ
สิบเอ็ดโมงกว่า
กินเลยพี่น้องเอ้ยกำลังเหนื่อยๆ
กินแล้วสปอนเซอร์มีประโยชน์
วันนี้ใส่เสื้อ ผู้ใหญ่ใจดีให้ด้วยนะ เนี่ยชุดเนี่ย โอ้เมื่อขนาดเลยขับรถเพื่อสิฮอดเลย
คอยใจเนาะนี่ก็คือการอะไรนี่ก็เขาบริจาคหมดอันนี้บริซื้อ
อ่า ชื่นใจพี่น้องเอ้ย
เขาส่งมาให้ย่า
เพื่อจะมาถึงนี่นี่บะ
บริซื้อเสื้อ
มาดามหลงทางพี่น้องเอ้ย
ลงทางเพื่อสิฮอดไหม
หลงหน้าหลงหลังอยู่
เสื้อผงเสื้อผ้าเขาส่งมาให้
กำลังทำอันนี้อยู่มาดาม
อะไร
คือกัน
กำลังกำลังทำห้องส้วมอยู่
เหรอ
วันนั้นอะที่ผมบอกว่าห้องน้ำเนี่ย มัน ห้องน้ำเก่าของเขาเนี่ยมันมันบ่ได้เนาะ
อ๋อ ค่ะ
เนื่องจากมันผุมันพังเบิดแล้วนะ
อ๋ออ๋อ
ก็เลย ทำห้องน้ำให้ใหม่ แต่ว่ามันตรงนี้นะจะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนสระน้ำมันลึก
อือหือ โอ้
แล้วทีนี้เฮาก็เลย พากันโกยเอาดินอยู่นี่
อ๋อข้ามกล้วยดินเหรอนี่
โกย ขึ้นไปโน่น
อ๋อ
โกยจากโน่นไปพุ่น
อ๋อมันต้องอย่างงี้เนาะ
แล้ว เออ แล้วก็อ้อมมาพี่
เลี้ยว อ๋อ
กว่าจะได้ดิน
ก็จะได้ดิน
ลำบากลำบนมาก
ลำบาก
เออดีพอพากันตักใส่คุมาเอา
<laughs>
เออ
เฮ้ยได้รถใหม่ได้รถเข็นผู้ใหญ่ใจะดีให้ใช่ไหม
ใช่
เออสาธุนะเปิ้น
เออ รถเข็นพี่รัฐนะงานแรกเลยนี่รถเข็นนี่
อืม
มาก็ถึงก็แบกหนักเลยนะ
<laughs> แบกหนักเลย
เออกำลังก่อ
แล้วมีโปรแกรมทำอีกอย่างบ้างเนี่ยห้องน้ำแล้วก็อะไรบ้างคะ
ห้องน้ำ ตอนนี้นะที่จะทำนะ ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำส่วนตัวบ้านนี่ กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะทำยังไง
เขาเห็นเขาก็ให้
ว่าหลายๆ
อ๋อ
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนี่ยอยากให้สร้างบ้านด้วย
อ๋อ
เออ
แต่ว่ามันแบบมันเป็นโครงสร้างถ้าเราสร้างด้วยเหล็กเองมันจะง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ คือโครงสร้างตัวนี้เนี่ย ถ้าถ้าเทียบกับบ้านของ ยายไลน่ะ
เออ
บ้านหลังนี้จะใหญ่กว่า
ใช่
แล้วเขาอยู่กันสองคน
อือฮะ
ถ้าทำสองห้องมันก็ห้องหนึ่งมันก็จะใหญ่โพดอะนะ
อ๋อ
ถ้าทำสองห้องอะนะ
อือฮึ
เออถ้าห้องนี้หนึ่งโน้นหนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นมุกหน้าต่อออกมา มันก็จะใหญ่เกินอะนะ
อ๋อ
แล้วก็เลยคิดอยู่ว่าจะทำยังไง แล้วเดี๋ยวพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง ยังไม่รู้เลย หรือว่าจะทำเป็นห้องเดียวก็ไม่ได้อีก เออ
อืม
เบิ่งซะก่อน
เลยจะทำมันมันมันออกแบบได้หลายทรงอยู่ได้นี่ก็ได้
มันมันได้หลายทรงอยู่แต่
แต่ว่าต้องเอาดินเข้าก่อนใช่ไหมหรือไม่หรือไม่เข้าก็ได้ทำฐานตัวนี้เลยบ่
ใช่
สูงนะจะว่าจะเม็ด
มันต้องเอาดินใส่อีกได้
ดินใส่อีก
เอาดินใส่
เออ
อืม
ถ้าดินใส่
หกบอก
มันก็เทเลยบ่โอ้
ถ้า ถึงว่าไม่ตัดก็เฮ็ดดั้งเฮ็ดดั้งเสมอกันทำเป็นโมเดิร์นได้
บอก สี่บอกหก
อืม
สี่หรือหกเมตรที่สูง
มันจะได้ไม่ต่ำเวลามีทำฝ้าอันนี้นะ
สี่เมตรป่ะน่ะ
อืม ประมาณนั้น
หกเมตร
มัน มันก็ใหญ่อยู่นะ บ้านใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่อยู่
ตั้งฐานแบบแบบอย่างหนาแน่นเลยค่ะนี่
เทข้าน
อืมค่ะ
บ้านหลังนี้ก็สูงปี๊ดละพูนละ พี่น้องเอ้ย
เปื้อนมันเปื้อนอยู่หันปูนปูนเบิดเขาบ่เทให้
เออ
ต้องพิจารณาเนาะ
ก็ ก็ต้องคิดดูอีกทีนึงว่าจะทำยังไง
ค่ะ
เพราะเท่าที่เราทำเนี่ย
เศร้าได้เพราะว่าพัวหรือบอกมันเดียว
เรายังเรายังไม่ได้ทำ ใหญ่ห้องใหญ่อะนะ
ขนาดนี้
อือฮึ
มัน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 สิใหญ่โพดอะนะ
อืม
สำหรับนอนคนเดียวนะ
ใช่
แต่ถ้าจะนอนสองคน คนละห้อง
มันทำห้องมันก็ใหญ่โพดอะไรกันมันมันจะมีแค่สองห้องอย่างเดียวถ้าทำห้องอ่ะ
มันกระเทินอะนะ ว่าว่าง่าย เสาที่เขาตั้งมาเนี่ย มันมันมันไม่ได้ตรงตามแบบที่เราอยากทำอะนะเข้าใจไหม
อ๋อใช่ใช่
เออ เสาที่เขาตั้งมามันไม่ได้ตรงตามแบบที่เราอยากทำ
อือฮึ
อืมถ้าถ้าตามตามแบบที่เราเคยทำเนี่ย
ให้เขานอนคนละเจ๊เลย
ประมาณ ประมาณสามเมตรคูณ
พ่อลูกเขา
คูณสองเมตรหกสิบที่เคยทำอะนะเออ สามคูณสามก็ยังโอเคอ่ะ อันนี้น่าจะสี่กว่านะ เดี๋ยววัดดูก่อนดิ มันเท่าไหร่นี่ ช่วงเท่าไหร่นี่คุณพ่อ สี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบบอก ปาดทุ
เท่าไหร่นะ
สี่เมตรห้าสิบคูณเมตรสี่สี่สี่เมตรห้าสิบ
ก็ใหญ่อยู่ใหญ่เติบ
เกือบหา
ใหญ่เติบอยู่
เออ
แต่ แต่ถ้าสมมติว่าทำสองห้องใช่ไหม
ใช่
นี่ไงทำแบบนี้ไงเหมือนห้องเช่าอ่ะ
อือฮึ
นี่หนึ่งห้อง
เออแม่ความอันนั่นเอาเออแม่ความ
อันนี้หนึ่งห้อง ส่วนอันนี้ก็โล่ง ไม่รู้แหละ คิดเอาเอง
อันตะเบิ้ลนะถ้าถ้าเราแยกส่วนก็ได้นี่
อืม
ถ้าอันนั้นน่ะ
ไม่ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเราไม่ไม่อยากแบ่งตรงนั้นเนี่ยแม่ดามันจะแคบใช่ไหม
ใช่
เออ
เราก็ทำเหมือนบ้านเช่าไง
เออ
อืม
เราก็ทำตรงนี้พอนอนใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เป็นทางเดินไปไง
อืม ได้เบิร์ด
อืมเดี๋ยวคิดก่อนพิจารณาก่อน
แต่ถ้าจะทำแบบนี้ก็กลัวมันแคบใช่ไหม จะทำตรงโน้นแบบนั้นอ่ะนะ
อือฮึ
ถ้าสี่เมตรห้าสิบนี่อาจจะแบ่งทำเป็นห้องโถงได้
ถ้าถ้าเป็นของโถงล่ะเพื่อเป็นเวียกเป็นงานเฮาค่ะ
ถ้ามีห้องโถงเนี่ยมันมันถ้าสี่เมตรห้าสิบเนี่ยแบ่งห้องโถงได้ห้องนอนได้สองห้อง
บ้านเฮามันมีเวียกมีงานได้เนาะเป็นเวียกเป็นงานมันบ่นี่ได้มันบ่แห้งได้
อืมแล้วก็
ถ้าให้ ถ้าเราทำแบบนี้น่ะ
มุกหน้าเด้ป่ะนี่มุกหน้าก็
มันจะโอเค ตรงนี้มันก็โล่งใช่ไหมล่ะก็เดินทะลุไปห้องน้ำตรง
เออ
แม่นแล้ว
โน้น
บ่เว้าได้อันนี้ มันมีผู้นั้นก็ต้องมีทุกคน
ประตูข้างหลังฝั่งโน้นด้วยเนาะ
หึ
เออ
ไม่ประตูก็อยู่ด้าน
ในเฮือนอันนี้
ฝั่งนี้เหรอ
ไม่ นี่ไงประตูเปิดเข้าไง
ว้าย จะข่อยยังบ่ได้
อือฮึ
นอนก็เอาหัวไปทางโน้นก็ได้
ทิศตะวันออก หัวทิศตะวันออกไม่ก็
นี่เขานอนก็
หันหัวทิศเหนือ
ทิศเหนือ
เอาหัวไปโน่นแล้วมั้ง
ก็ได้ทางทางนี้ก็ได้แต่
ทิศเหนือ
อ่ะเดี๋ยวค่อยออกแบบ
ทางนี้มันเป็นทางทิศตะวันตก
เดี๋ยวค่อยจะว่ากัน
<laughs>
ตอนนี้
ได้ได้ได้
ตอนนี้โครงบ้านเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะ ทำยังไง แต่รู้แต่ว่าเสานี่ต้องเอาลงเพราะมันสูงโพด
ทางตะเวนออก
คันบ่อลงนี่พ่อต้องขึ้นเอง
โอ้ยมันสูงเกินมันไม่สวย
โอเคนะคะ
มันมันมันสูงเกินมันจะเปลืองงบอะนะ
เมน
เปลืองงบไม่ฝา เราเราสู้ค่าไม่ฝาไม่ไหวถ้าสูงเกินนะ
เฮ็ดอะไรบัดนี้ตัดออกวะ
ต้องตัดออก ต้องตัดเท่าที่เราเคยทำบ้านมา
อ๋อ
เออ
กดไปเบิ่งแล้ว
เอาเฮ็ดเฮือนสั้นใดเราก็ต้องตัดตามนั้น
สูงเกินมันไม่สวย
อือหือ สูงมากเกินไม่ดี
ไม่ใช่มันไม่สวยสูง
ไม่สวย
กำลัง
เกินอ่ะ มันเรางบเรามันไม่ถึง
งบน้อย
ถ้าถ้าสูงเนี่ยเราต้องใช้ไม้ฝาเยอะ
อือหือ
เออเราต้องแอมฝาดิ
เนี่ยฝนตกอยู่
เออ ฝนตกมาแล้ว
ทุกวันอยู่นี่นะ
ฝนตกทุกมื้อ
อ่ะก็ก่อยบล็อกต่อพี่น้องเลย
จะอ้วนเราปิ้งอันนี้ก่อนนะแล้วค่อยไปซื้อ
ไปจ้องดู
ลุยการ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไปเชียร์
อร่อยนะ
ก่อ
ร้านด้วยเอ็ม
ต่อเนื่อง
ฮะ
เชียร์ร้านจังเอ็ม จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเลยนี่จักหน่อยก่อน คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์
ไปกินอยู่ไหนก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ
กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโก ทำคลิปจะต่อไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ชมกันได้สวัสดีค่ะ